นี่คือพวก
น
นี่คือ อันนี้คือพวกนักล่ารถ ก็คือเจ้าสกิบิดี้ตัวนั้น
ไหนครับ มีตัวอะไรบ้าง อ่ะอ่ะเข้ามาซูมดูใกล้ๆเลยอ่ะมีตัวไหนบ้างอ่า
อันนี้คือ อันนี้คือด็อกเตอร์ดับอัปเดตครับ
ด็อกเตอร์
อัปเดตครับ
ครับแล้ว
แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้ก็คือดาบนะครับ ดาบที่ด็อกเตอร์เอามาเป็นอาวุธฆ่าไม้ตายครับ
แล้วก็มีอะไรอีกครับ
แล้วก็มอเตอร์ไซค์คนนี้ไดโนเสาร์มันก็มาปลุกครับ เพราะเพราะว่าทำไมมีรถเยอะประมาณนี้ล่ะครับ เพราะว่าเอาไว้จับพูดคนนั้นนี่ครับ
อืมมี police car มี
เจ้าสกิบิดี้ครับ
trailer มี cement truck. What is this?
ขอกินหน่อยนะ
Hey, what is this?
Crane
And
fire truck
fire truck and
cement truck
and
lot roller
trailer
tower
uh, and
police car.
police car. ว้าว อยู่ข้างในมี มีรถเล็กด้วยอ่ะ มีรถแบทแมน tractor ก็มี sport car แล้วก็มีรถที่สามารถเป็นเรือได้ด้วยนะ มี cow ด้วยโว้มี rhino มีอะไรเนี่ย
อืมเดียครับ
Deer โอเค and
อืมทีเร็กครับ
T-Rex
ไว้
ว้าว พูดเพราะด้วยมีครับ แล้วก็มีอะไรอีกครับ
three
Tree
crane four
ฮะ
crane four อืม one two three four seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen.
โอ้เยอะเกินไปแล้วมั้งครับ เยอะเกินไปแล้วมั้งครับสวนสัตว์นี่ครับ
จะพร้อมเขมือบได้ทุกเวลา เวลามันจะพร้อมเขมือบนะ อือหื
ยังไงครับ
อ เรียกเป็นโจ๊กเลย
โอ้ย
ลูกกระจอกปากรั่วใช่ไหมเนี่ย ความคำเมื่อไปทุกเมื่อทุกเมื่อ ตอนตอนเขาจับได้แล้วเขาก็จะเอาไปใส่ตรงนี้ครับ
ครับ แล้วยังไงครับ อ่ะเลื่อนเก้าอี้เข้ามาหน่อยครับ เข้ามาใกล้ๆหน่อย
ได้ ยังไม่พอนะเจ้าจะยอมรับหรือยังว่า เจ้าจะยอมตาย เมื่อกี้หนูบอกว่าเจ้าจะยอมรับหรือยัง เจ้าจะยอมตาย
อ่าแล้วมีเขาจะไปทำอะไรกันเนี่ยลูกเขาจะมาอะไร
เขาจะมาต่อสู้กับตัวนี้ครับ
กับ อ๋อเขาจะมาต่อสู้กับ Skibidi Doctor นี่เหรอครับ
ใช่ครับแต่ตัวนี้บอกว่า
อ๋อ
แต่แล้วตัวนี้ส่งสัญญาณกลับไปที่ฐานทัพได้ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ปล่อยเลเซอร์ได้อีกด้วยนะ
ปล่อยอะไรนะ
ปล่อยเลเซอร์ได้อีกด้วยนะ
ปล่อยเลเซอร์เหรอครับ
ใช่
แล้วยังไงอีก
แล้วก็ตรงนี้คือที่แทง
หืม
นี่คือที่แทง
ตรงไหน
มันแรง
อ๋อมีอาวุธด้วย
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
อ๋อ ไหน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 
ครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ
อ๋อ โอเค
แล้วก็ตรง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 
อ่าหนูถ่ายเองไหม
นี่
อ่า ถ่าย ถ่ายแล้วก็ present เลยแม่กดวิดีโอแล้ว อ่าหนูพูดได้เลยลูก
อันนี้คือ ตูของเล่น
เออ มีตัวอะไรบ้างอ่ะมีตัวอะไรบ้าง เอาอย่าเอามือบังกล้องอ่ามีตัวอะไร
อันนี้คือ Doctor Skibidi Toilet นะครับ
อ่าฮะ
ตรงนี้ก็จะเป็นแสงเลเซอร์นะครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้คือ หัวนะครับ
อ่า หน้าเขาใช่ไหมครับ
แล้วก็
เอามามีจับให้ก็ได้
ตัวนี้คือดาบนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ตัวนี้คือ อืม
ตัวส่งสัญญาณใช่ไหมที่หนูบอก
ใช่ครับกับกับ กับ เปิดเลเซอร์ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็อันนี้เหรอครับ เป็น จับไม่ถึง จับไม่ถึง
โอเค
อันนี้คือ ถูกไหม
อ่าฮะ
ที่แทงเฮลิคอปเตอร์ครับ
อ๋อ
ถ้ามีอันไหนบุกมาครับเขาก็จะแทงเขา
มีตัวหนึ่งที่เขากำลังแอบดูอยู่นะ มันอยู่ฝั่งโน้นเห็นไหม อยู่ข้างรถไดโนเสาร์ตัวดำๆอะสไปโนหรือเปล่าชื่ออะไรคะ
ไปโนซอรัสมานี่เลยลูก
ครับ
มาแล้วครับ มันมาได้ไงเนี่ย
<laughs> <laughs> นี่โฮปจัดเองเลยเหรอคะลูก
ใช่ครับ
อ๋อ จำลองเหตุการณ์ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
โอเค อ่ะ ปิดหน่อยลูก ปิดหน่อย อย่าลืม เดี๋ยว
กดไลค์กับกด subscribe ตรงนี้นะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะข้างบน แล้วก็ตรงนี้
เออ
แล้วตรงนี้
เออ ในช่องของน้อง
ครบครับ บ๊ายบาย ให้เจอกันใหม่
ปิดเลย ปึ้ง